ปิ่นวันนี้วันที่อะไร
วันนี้วันที่
26ป่ะประกาศเคอร์ฟิววันแรก
ค่ะ
ไม่ใช่เนี่ยเขาไม่ได้ประกาศเคอร์ฟิวเขาเรียกว่าใช้ บังคับใช้พรก ฉุกเฉิน ใช่ไหมบังคับใช้พรกฉุกเฉิน สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาดูไลฟ์สดของโกดังเราวันนี้นะครับ อย่างที่เราคาดการไว้นะครับ เชื้อโควิดก็ระบาดแรงขึ้นทุกวันทุกวันนะครับพ่อค้าแม่ค้าโซนตะวันออกกรุงเทพปริมณฑลนะครับก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายนะครับ ตลาดไหนสั่งปิดตลาดไหนสั่งหยุดก็ต้องหยุดนะครับ ช่วงนี้เราจะหยุดเชื้อเพื่อชาติกันนะครับหน้าโกดังเราก็อย่างที่เห็นนะครับ เราก็ไม่มีลูกค้าเข้ามานะครับแต่ว่าลูกค้าก็ยังสามารถสั่งออนไลน์ได้อยู่ ลูกค้ายังสามารถสั่งออนไลน์ได้อยู่ ร้านเรายังเปิดขายออนไลน์ให้ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับเชื้อโควิดระบาดอย่างหนักเลยนะครับในเขตกรุงเทพ ปริมณฑลนะครับชลบุรีตอนนี้ก็ โกดังเราอยู่ชลบุรีนะตอนนี้มีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณ30กว่าคนนะครับที่ชลบุรีก็อยากให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับที่ ปิดตลาดนะครับไม่มีตลาดไหนขายนะครับลองศึกษา Marketplace บน Facebook นะครับ ขายของออนไลน์ดูลองศึกษานะครับ Line OA ลองศึกษา Line แอด Line Official นะครับ <coughs> เพื่อที่จะเป็นช่องทางในการขายของทุกท่านนะครับโกดังเรายังเปิดส่งอยู่นะครับมีจัดส่งทั่วประเทศฟรีนะครับทั้งต้นทางทั้งปลายทางอันนี้น้องปิ่นกำลังจัดของให้ลูกค้าอยู่นะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัด สามารถสั่งของได้เรายังเปิดส่งอยู่ส่งฟรีทั่วประเทศทั้งต้นทางและปลายทางลูกค้าสั่ง 2,500 บาทขึ้นไปเราจัดส่งฟรีทั่วประเทศนะครับตอนนี้หน้าโกดังเรายังไม่เปิดรับลูกค้าเข้ามานะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องเดินทางมานะครับท่านอยู่บ้านนะครับจิ้มจอกดสั่งซื้อได้เลยนะครับไม่ต้องมาที่โกดัง อยู่บ้านไหมนะครับขายของบน Facebook ไปนะครับขายออนไลน์นะครับลองศึกษาตลาดนี้ดูนะครับยังมีคนซื้ออยู่เยอะนะครับในตลาดออนไลน์ยังเป็นตลาดที่กว้างอยู่อยากให้พ่อค้าแม่ค้านะครับที่โดนปิดตลาดช่วงนี้นะครับลองศึกษาตลาดออนไลน์ดูนะครับเพื่อที่เราจะไม่ได้ไม่ขาดรายได้นะครับของร้านเราก็ยังมีเยอะอยู่นะครับสำรองมาให้พ่อค้าแม่ค้าทุกท่านพ่อค้าแม่ค้านะครับก็ออเดอร์กันเข้ามาเรื่อยเลยนะครับเราก็พยายามจัดให้ตามความต้องการของลูกค้าขอบคุณนะครับพี่ที่กดไลค์กดแชร์นะครับตอนนี้นะครับ ยอดสั่งเข้ามามีอยู่ประมาณ 8 ออเดอร์ เดี๋ยวนนท์จะทยอยจัดการให้นะครับ ลูกค้าที่สั่งไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ ได้ทุกท่านนะครับ เสื้อลายดอกเสื้อยืดกางเกงนะครับ เรามีครบครับ ลูกค้าที่สั่งไว้แล้ว เดี๋ยวเราจัดส่งให้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่ต้องมาที่โกดัง ไม่ต้องมาที่ชลบุรี อยู่บ้านท่านไปเลยครับ เดี๋ยวเราจัดการจัดส่งให้ ตอนนี้นะครับของมีแน่นครับ ของมีแน่นมีทุกอย่างเลยนะครับ ลูกค้าก็สั่งเข้ามาได้เลย สนใจตัวไหนแบบไหนสั่งเข้ามาได้เลย นี่นะครับ ของร้านเรามีเยอะครับ เสื้อกีฬากางเกงในบ็อกเซอร์นะครับ อันนี้ก็เป็นลูกค้าที่รอจัดส่งนะครับ ก็มีอยู่ประมาณ 4 เจ้าที่จัดเสร็จแล้วนะครับ ลูกค้ารอจัดส่งแล้วนะครับ เดี๋ยวน้องโบน้องปิ่นจะทยอยจัดออเดอร์เรื่อยๆนะครับ ลูกค้าก็สั่งเข้ามาได้เลย ขอย้ำนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องมาหน้าโกดังนะครับ ท่านอยู่บ้านท่านไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดส่งให้ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่ต้องมาซื้อที่นี่ จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ซื้อครบ 2,500 บาท จัดส่งฟรี มีตั้งแต่กางเกงในกางเกงเจเจเสื้อยืดนะครับบ็อกเซอร์ กางเกงมัดย้อมเสื้อมัดย้อมกางเกงในทรงทรังนะครับ กางเกงยืดนะครับ กางเกงบ็อกเซอร์ชายกางเกงขาสั้นขายาว ขาเว้าขาโค้งมีครบนะครับ มาดูได้เลยอ้าวดูในวิดีโอนะครับ แล้วก็สั่งซื้อมา ช่องทางติดต่อมีเยอะนะครับ ดูวิดีโอผ่าน YouTube นะครับ อยู่ใน YouTube Channel นนทชนค้าส่งนะครับ เข้าไปดูได้เลย Facebook นนทชนค้าส่งชลบุรีนะครับ Line OA นะครับนนทชนค้าส่งนะครับ มีทุกช่องทางการติดต่อให้ทุกท่าน ท่านสามารถดูสินค้าใน LINE ได้เลย ดูสินค้าในวิดีโอได้เลยแล้วสั่งมา ไม่ต้องเดินทางมาที่ชลบุรี ไม่ต้องเดินทางมาหน้าโกดัง เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ น้องปิ่นมาโชว์กางเกงก้างปลาหน่อย เมื่อเช้าที่ของเข้ามา เดี๋ยวให้น้องปิ่น <coughs> โชว์กางเกงก้างปลานะครับก้างปลาของเพิ่งเข้า อันนี้เป็นกางเกงไซส์เข่าก้างปลาครับ ลายมีเยอะมาก กางเกงก้างปลาเนี่ยเริ่มต้นนะครับ ตัว 55 บาทนะครับ กางเกงก้างปลาเจเจนะครับ ของเราขายดีของเรามีครบนะครับ ไม่ต้องเข้ามานะครับที่โกดังนะครับ ลูกค้าต่างจังหวัดสั่งออนไลน์ได้เลยครับ เราจัดส่งให้ลายสวยๆแจ่มๆ เอาไปโพสต์ขายใน Facebook เอาไปโพสต์ขายใน LINE เอาไปโพสต์ขายใน YouTube นะครับ ลองศึกษาช่องทางการตลาดใหม่ๆดูนะครับ ทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ทุกวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ในเมื่อเกิดวิกฤตแล้วเราต้องยอมรับมันแล้วก็พัฒนาตัวเราเองนะครับลายมีเยอะมากลูกค้าที่สนใจนะครับ สอบถามสั่งซื้อโอนได้เลยนะครับ ซื้อครบ 2,500 บาท เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ เอาเป็นแบบอื่นไซส์อื่นมั่ง เดี๋ยวปิ่นเดินตามพี่ไปเลย เดี๋ยวเราโชว์กางเกงแบบอื่น อันนี้ก็จะเป็นโซนกางเกงในนะครับ กางเกงในเราก็มีเยอะ ในสต็อกเราก็ยังมีเยอะนะครับ เดี๋ยวไปโชว์ตัวอันนี้ดีกว่า กางเกงขาสั้นผู้หญิงดีกว่า เดี๋ยวเราให้น้องปิ่น ขาสั้นผู้หญิงนะครับเนี่ยสต็อกเรามีเยอะมากแล้วก็มีโกดัง2อีกนะครับโกดัง2ก็จะเป็นสต็อกล้วนๆเลยอ่ะ อยู่กับบ้านนะครับโดนกักตัวอยู่กับบ้านนะครับหรือว่าไม่ต้องออกไปไหนนะครับน้องปิ่นโชว์กางเกงบ็อกเซอร์รุ่นลูกดกหน่อย ตัวนี้นะครับเป็นบ็อกเซอร์ผู้หญิงรุ่นลูกดกนะครับขาโค้งขาเว้าใส่แล้วเซ็กซี่นะครับจูจีกันทั้งคืนโชว์สักหนึ่งตัว เดี๋ยวให้น้องปิ่นโชว์กลางให้นะครับกลางโชว์ให้นะครับ ตัวนี้นะครับขายดีมากส่งอยู่40 บาทหรือโหลละ480ใส่สบายนอนสบายนะครับรุ่นนี้นะครับเริ่มต้นส่งนะครับเบอร์ F 40 บาท XL 50 บาท 2XL 60 บาทซื้อ50ตัวขึ้นไปนะครับลดพิเศษอีกตัวละ2บาทคุ้มมากๆถูกมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับกางเกงเลดี้ผู้หญิงลูกดกนะครับอ่ะกางให้ดูอีกสัก 2-3 ลาย นี่นะครับอยู่กับบ้านนะครับใส่กักตัวอยู่กับบ้านได้เลยนะครับสบายๆไม่ร้อนครับไม่เปลืองแอร์ไม่เปลืองไฟนะครับเพราะว่ากางเกงเราระบายอากาศดีผ้าที่ใช้ตัดเป็นผ้าคัตตอนญี่ปุ่นยางก็เป็นยางใหญ่นะครับ ตัวนี้นะครับส่งอยู่40 บาทโหลละ480ลูกค้าเอาไปโพสต์ขายในไลน์ได้หากิจกรรมเพิ่มนะครับหารายได้เพิ่มเติมนะครับช่วงนี้นะครับเกิดวิกฤตนะครับหาเงินหาโอกาสหาอะไรเพิ่มเติมได้นะครับเดี๋ยวมาโชว์ตัว ไหนดีตัวบ็อกเซอร์เกาหลีผู้ชายก็ได้เมื่อกี้บ็อกเซอร์ผู้หญิงไปแล้วตอนนี้นะครับเป็นบ็อกเซอร์ผู้ชายสังเกตนะครับเราจะห่างจากน้องปิ่นประมาณเมตรครึ่ง2 เมตรนะครับช่วงนี้ห่างกันสักพักนะครับอย่าเข้ามาใกล้กันเลยนะครับโรคอันตรายมากน้องปิ่นกำลังโชว์กางเกงบ็อกเซอร์ผู้ชายอยู่นะครับตัวนี้นะครับเรียกว่าทรงเกาหลีทรงเกาหลีนะครับจะเป็นเย็บพิเศษข้างหลังจะเป็นลายรอยต่อนะครับรุ่นนี้ส่งอยู่40 บาทรุ่นนี้ส่งอยู่40 บาทโหลละ480เหมือนกันซื้อ50ตัวขึ้นไปลดอีกตัวละ2บาทราคาพิเศษให้กับลูกค้าทุกท่านนะครับเดี๋ยวไปดูเสื้อ TK หน่อย ลูกค้าถามมา แป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวน้องปิ่นจะพาไปดูเสื้อ TK นะครับที่เราส่งอยู่55บาทลูกค้าก็เอาไปขายกันตัวละ100นะครับอันนี้เป็นโกดังหนึ่งของเรานะครับเป็นหน้าร้านนะครับโกดัง2จะเป็นสต็อกนะครับ นี่นะครับเสื้อ TK ก็ยังมีอยู่แน่นๆเลยนะครับส่งอยู่55บาทไซส์ S M L XL 2XL ส่ง55บาท 3XL ส่ง65บาทลูกค้าเอาไปขายกันตัวละ100นะครับอย่าลืมนะครับที่ผมบอกว่าช่องทางการขายของ Marketplace ใน Facebook นะครับลองไปศึกษาดูไม่มีอะไรยากนะครับยากแท้แต่ไม่เคยนะครับปากบอกยากปากบอกยากแต่ไม่เคยลงมือทำนะครับก็จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นลูกค้าลองศึกษาดูนะครับอันนี้ก็เป็นเสื้อผ้า ITY นะครับ ราคาส่งอยู่55บาทเหมือนกันไซส์ S M L XL ส่ง55บาทลูกค้าก็เอาไปขายกันตัวละ100นะครับขอย้ำโปรโมชั่นโควิดนะครับ 2,500 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมาหน้าโกดัง อยู่ต่างจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องเดินทางมาหน้าโกดังนะครับ อันนี้ลายกัญชาสวยมากนะครับกำลังนิยมกันเลย อย่างรุ่นเนี้ยส่ง 55 บาท ลูกค้าก็ไปโพสต์ขายนะครับ ตัวละ100ได้กำไรด้วยนะครับ อยู่บ้านเฉยๆนะครับ หาเงินเข้าบ้านด้วยนะครับ อย่านิ่งนอนใจอย่านิ่งดูดายนะครับ วิกฤตเพิ่งเริ่มต้นขึ้น เพราะฉะนั้นเราต้องเริ่มปรับตัวนะครับ ที่จริงเราต้องปรับตัวก่อนวิกฤตด้วยซ้ำแต่ใครปรับตัวไม่ทันตอนนี้ก็ต้องเริ่มปรับตัวได้แล้วนะครับ ลูกค้านะครับขอย้ำนะครับ ต่างจังหวัดไม่ต้องมา ต่างจังหวัดอยู่กับบ้านไปเลย ไม่ต้องมาที่โกดัง สั่งซื้อผ่านออนไลน์เอา ซื้อครบ 2,500 บาท เราจัดส่งฟรีทั่วประเทศ ไม่มีต้นทางไม่มีปลายทางจัดส่งฟรีไปเลย อันนี้นะครับเสื้อคอวี ราคาส่งเนี่ย55 บาท เนื้อผ้าเนี่ยเป็นผ้าTK นะครับ คุณสมบัติของเขานะครับ คือซักตากแดดไม่ยับนะครับ ไม่ต้องรีด ใส่ได้เลยซักตากแห้งสะบัดใส่ได้เลยนะครับ ไม่ยับ ลูกค้าขอบคุณหัวใจนะครับ ไม่รู้ใครส่งมา ขอบคุณยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยนะครับ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดขอย้ำว่าไม่ต้องมาที่โกดังนะครับ ห่างกันสักพักนะครับ สั่งออนไลน์อย่างเดียวเลย สั่งออนไลน์อย่างเดียวเลย ชอบแบบไหนถามแอดมินได้แอดมินตอบได้หมด <coughs> อันนี้น้องปิ่นกำลังจะโชว์เสื้อคอกลมนะครับ ขอย้ำโปรโมชั่นโควิดนะครับ 2,500 บาทจัดส่งฟรีทั่วประเทศสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเท่านั้น เราคงยืนหยัดขายเพื่อคุณต่อไปนะครับ ไม่ว่าคุณจะขายเพื่อใครแต่เราขายเพื่อคุณครับ นี่นะครับ น้องปิ่นกำลังโชว์ไลน์ให้อยู่ ขอบคุณไลค์ขอบคุณหัวใจนะครับ ที่ส่งมาให้กันเดี๋ยวจะโชว์ตัวต่อไปเอาเป็นเสื้อกีฬาดีกว่า ถึงแม้ว่าตอนนี้จะรณรงค์ไม่ให้ออกจากบ้าน แต่ก็ยังมีคนใส่เสื้อกีฬาอยู่กับบ้านอยู่นะครับ น้องปิ่นโชว์เสื้อกีฬาให้พี่หน่อย เสื้อกีฬาเราส่งอยู่เท่าไหร่ตอนเนี้ย
50ค่ะ
เสื้อกีฬาเนี่ยถูกมากเลยส่งอยู่50 บาท ใช่เหรอ ส่งอยู่50 บาทเองเหรอ
ปกติส่งอยู่60 บาท
ปกติส่งอยู่60 บาท แต่ตอนนี้เสื้อกีฬาลดลงเหลือ50 บาท นี่นะครับ เสื้อกีฬา S M L XL 50 บาท ลูกค้า 50 บาทถูกมากๆเลย ไม่รู้มันไปลดกันตอนไหนนะครับ ผมจำได้ว่าผมขายส่งอยู่ 60 บาทนะรุ่นนี้ แต่น้องปิ่นบอกว่าราคาอัปเดตแล้ว เหลือส่ง 50 บาท S M L XL 50 บาท ขอบคุณนะครับ ยอดไลค์ยอดแชร์ขอบคุณหัวใจนะครับ น้องปิ่นบอกว่าตัวนี้นะส่งอยู่ 50 บาท โหลก็ 600 นะครับ ถูกมากๆเลย ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาที่โกดัง ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องมาที่โกดัง อยู่กับบ้านสั่งออนไลน์ได้ อยู่กับบ้านสั่งเราได้ น้องโบคอยตอบอยู่ น้องปิ่นคอยตอบอยู่ แอดมิน 5 ท่านคอยตอบอยู่ นี่นะครับน้องปิ่นกำลังโชว์เสื้อกีฬาอยู่ รุ่นเนี้ยส่งอยู่ 50 บาท และเป็นงานไทยของไทยแท้ ช่างไทยตัด ช่างไทยทำผ้าอย่างดีนะครับ และยี่ห้อคาปูชิโน่ของแท้ ไม่ต้องถามว่าทำไมของนนทชนถูกขนาดนี้ เพราะผมไม่เอากำไรเยอะครับ เรายังยืนหยัดขายเพื่อคุณ เรายังยืนหยัดขายเพื่อพ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน วงการตลาดนัดยังต้องไปต่อได้ แต่ขอให้ทุกท่านหาโอกาสจากวิกฤตที่เกิดขึ้น หาช่องทาง Marketplace หาช่องทางขาย Facebook ออนไลน์ หาช่องทางขาย Facebook Live ไม่ถนัดด้านนี้ติดต่อเรามานนทชนยินดีสอนฟรีนะครับ นี่น้องปิ่นกำลังโชว์สีขาวรุ่นคาปูชิโน่นะครับ121 ราคา 50 บาท ถูกกว่าข้าวมันไก่หน้าบ้านเราอีกนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวเราไปดูสินค้าตัวอื่นกันต่อดีกว่าครับ ต่อไปจะเป็น JJ Pack แล้วกันนะครับ ขอขอบคุณนะครับ ยอดไลค์ยอดแชร์ตอนนี้นะครับ ขอขอบคุณมากที่ยังสนใจใส่ใจกันอยู่นะครับ ตัวเนี้ยเป็น JJ Pack ราคาส่งเริ่มต้นนี่เท่าไหร่ปิ่นโหลละ 500ป่ะ โหลละ 500 ไซส์บอลเนี่ยเบอร์ M โหลละ 500 ไซส์เข่าเบอร์ L โหลละ 600 เบอร์ M ก็จะใส่แล้วอยู่ที่เหนือเข่านะครับ เบอร์ L ก็จะใส่แล้วอยู่ที่ประมาณเข่า ขอขอบคุณนะครับ ยอดไลค์ยอดแชร์นะครับตอนนี้นะของเรามีเยอะ ของเรามีเยอะมาก ลูกค้าต่างจังหวัดไม่ต้องมา ลูกค้าท่านใดที่โดนปิดตลาดนัด ก็ขอให้อยู่บ้านนะครับ หาอาชีพเสริมหาอาชีพออนไลน์ ตอนนี้นะครับที่ขายดีเลยก็เป็นแมสเป็นเจลล้างมือนะครับ เดี๋ยวเราจะมีแมสมาขายด้วยในราคาถูกๆ ส่งให้ลูกค้าถูกๆ เพื่อเอาไปขายถูกๆ ช่วยประชาชนชาวไทยนะครับ ตอนนี้บ้านเมืองเราเกิดวิกฤตทุกคนต้องช่วยกัน อย่าเก็งกำไรอย่าแสวงหาโอกาสในทางที่ไม่ดีนะครับ และผมวันนี้ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดู ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจเรามาตลอด ขอขอบคุณพ่อค้าแม่ค้าทุกท่านนะครับ ที่ไม่ทิ้งกัน ผมไม่ทิ้งคุณ คุณไม่ทิ้งผมนะครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ